โอเคครับผมก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักกันด้วยนะผมตอนนี้ก็อยู่กันในเกม Blox Fruits เหมือนเดิมนะคุณผู้ชม วันนี้ผมก็จะมาทำการทดสอบดูนะครับผมว่าถ้าสมมุติเรา on เซิร์ฟตั้งแต่เที่ยงคืนถึงเจ็ดโมงเช้าอ่ะประมาณหกโมงดีกว่าไม่เจ็ดโมงเช้าร้านค้ากิจกรรมนะผมจะขายผลดีๆจริงหรือเปล่าเดี๋ยวมาทดสอบกันดูนะครับผมสืบเนื่องจากว่าผมเห็นมาหลายวันแล้วนะครับผมตกดึกทีไรนะผมแอดมินชอบเอาผลตึงๆโหดๆมาขายทุกทีเลยนะครับอย่างเช่นวันที่สองเนี่ยครับตอนตีหนึ่งนะครับผมแอดมินก็สต็อกผลเสือลงมาขายนะวันที่สองตอนตีหนึ่งพอผ่านไปตีห้าคุณผู้ชมเอาผลได้มาลงนะพอผ่านมาวันที่สามครับคุณผู้ชมเวลาเดิมเลยครับตีสองครับเอาโมจิมาลงอีกแล้วซื้อไม่ทันกันเลยทีเดียวผ่านไปอีกชั่วโมงครับตีสามเอาผลโซมาขายเนี่ยมีแต่ผลตึงๆมากเลยครับคือตั้งแต่หลังเที่ยงคืนเป็นต้นไปนะคือผลตึงตลอดเลย สองสาม วันที่ผ่านมาแอดมินน่าจะล็อกผลดีๆเอามาขายตั้งแต่หลังเที่ยงคืนถึงประมาณเจ็ดโมงเช้านะอย่างวันที่สาม เจ็ดโมงเช้าก็ขายผลเวนอมครับถัดมาวันที่สี่คุณผู้ชมครับเวลาเดิมครับตีสามนี่ครับเอาฮาคิ limited color มาขายนะครับและถัดไปอีกสี่ชั่วโมงครับเอาโมจิมาลงเหมือนเดิมครับคุณผู้ชมแอดมินน่าจะทำการตลาดนะผมให้คนเล่นเกมดึกขึ้นนั่นเองนะครับผมแต่ว่าก็ไม่ค่อยดีนะถ้าใครนอนดึกก็จะตื่นสายนั่นเองนะคุณผู้ชมเสียสุขภาพด้วยก็ไม่แนะนำเท่าไหร่นะแต่ถ้าเป็นวันหยุดก็ลองมาใช้วิธีนี้ดูนะคุณผู้ชมอาจจะได้จริงหรือไม่ได้ก็ไม่มั่นใจนะผมแต่ว่าสามวันที่ผ่านมานะผมก็คือตั้งแต่หลังเที่ยงคืนถึงเจ็ดโมงเช้าเนี่ยคือแบบได้ผลดีตลอดเลยนะก็คือมันจะสุ่มเอามาลงนะครับคุณผู้ชมตั้งแต่เที่ยงคืนถึงเจ็ดโมงก็คือเจ็ดรอบใช่ไหมคุณผู้ชมอย่างน้อยต้องมีสักสองรอบอะครับที่มีผลดีๆหรือไม่ก็มีฮาคิสีมาขายนะซึ่งวันนี้ผมก็เลยทำการทดสอบให้ดูนะครับผมว่าจะได้จริงหรืออย่างที่เขาบอกกันไหมคือสามวันแล้วนะครับก็คือมีผลดีมาขายเลยนะครับตั้งแต่เที่ยงคืนถึงเจ็ดโมงนี่คือแบบอย่างน้อยต้องได้สักสองครั้งนะผมที่เอาผลดีๆมาลงสต็อกนะแต่ตอนนั้นผมก็ซื้อไม่ทันนะเนื่องจากว่า confetti ผมมีไม่พอนะคุณผู้ชมตอนนี้ผมมีแค่แค่สองร้อยเก้าสิบเองนะซึ่งผลตึงๆมันก็จะขายอยู่ประมาณ หนึ่งพัน บวกๆเลยนะคุณผู้ชมอย่างผลเสือเมื่อกี้ก็ขายอยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อย นั่นเองนะผลโมจิก็ขายอยู่ที่หกร้อยห้าสิบนะซึ่งหนึ่งชั่วโมงมันเก็บได้แค่หนึ่งร้อยเท่านั้นนะแล้วซึ่งผมก็ไม่ค่อยมีเวลาว่างมาเล่นนะแต่ถ้าใครมีเวลาว่างมาเล่นก็เก็บสะสมได้นะเก็บสิบเอ็ดชั่วโมงก็ได้แล้วนะครับ หนึ่งพันหนึ่งร้อย นะผมก็สามารถแลกผลเสือได้นะแต่ว่าเราจะดวงดีหรือเปล่านะผมมันจะตรงกับเวลาที่เราเล่นหรือเปล่านะบางทีเราอาจจะเก็บครบก็จริงนะผมสุดท้ายนะผมกิจกรรมหมดก่อนเราไม่ได้ผลเสือไม่ได้ผลตึงๆเลยก็มีนะครับเพราะว่าเวลาที่เราเล่นกับเวลาที่ผลดีๆมาขายนี่คือไม่ตรงกันนั่นเองนะคุณผู้ชมวันนี้ผมจะลองทำการทดสอบให้ดูนะซึ่งตอนนี้ก็เป็นเวลาเที่ยงคืนครึ่งแล้วนะคุณผู้ชมผมยังไม่ได้เปิดตลาดให้ดูใช่ป่ะเมื่อกี้โอเคเดี๋ยวผมทำการเปิดตลาดให้ดูก่อนละกัน นี่นะครับก็คือ Party Shop นะ เข้าร้านค้าเลยนี่ครับ ผลก็ถือว่า ดีอยู่นะ ผลสั่นนะผมถือว่าตึงอยู่นะคุณผู้ชมซึ่งใช้ confetti แลกห้าร้อยยี่สิบห้าผมถือว่าเยอะมากเลยนะซึ่งผมยังมีไม่ถึงเลยนะก็มีแค่ครึ่งหนึ่งของที่แรกเลยนะ อันนี้ก็ถือว่าเป็นผลที่ตึงอยู่นะครับผม เดี๋ยวมาดูนะครับผมว่าตอนตีหนึ่งผลอะไรจะเอามาขายนะคุณผู้ชม เดี๋ยวถึงตีหนึ่งแล้วเจอกันครับคุณผู้ชม โอเคครับคุณผู้ชม ตอนนี้ก็เป็นเวลาตีหนึ่งสามสิบเก้านาทีนะคุณผู้ชม เกือบจะตีสองแล้วคุณผู้ชม คือกูเกือบลืมนั่นเองนะ คือเกือบลืมตื่นนั่นเองครับผม ก็คือตั้งนาฬิกาปลุกไว้อยู่นะครับ ก็คือเลื่อนไปเรื่อยๆเลื่อนไปเรื่อยๆ เกือบไม่ได้ตื่นนะครับคุณผู้ชม เกือบไม่ได้ทำคลิปนี้จบแล้ว ยังดีนะครับที่ตื่นนะครับ ก็เลยได้มาทำคลิปต่อนะคุณผู้ชม เดี๋ยวมาดูครับช่วงเวลาตีหนึ่งนะครับผม ร้านค้าจะขายอะไร เดี๋ยวมาดูกัน ห่วยแตกมากครับคุณผู้ชม ทำไมเวลาทีกูมาเล่นนะ แม่งไม่ขายผลดีๆให้กูสักที ทีตอนกูไม่เล่นนะ ขายจังเลยผลเสือผลโมจิ ดูดิครับ ผลดีสุดก็เป็นผลบาเลีย คือแบบก็ได้อยู่นะ แต่คนก็ไม่นิยมเล่นนะคุณผู้ชม เดี๋ยวไปดูกันตอนตีสองครับ ถ้ากูไม่ลืมตื่นนะ กลับมาอีกครั้งแล้วนะครับคุณผู้ชม หลังจากที่หายไปประมาณเกือบหนึ่งชั่วโมงนะคุณผู้ชม ตอนนี้ก็เป็นเวลาตีสองสี่สิบแล้วคุณผู้ชม ซึ่งคือกูง่วงมาก แต่ว่าเพื่อคลิปก็เลยค่อยนอนตอนเช้าเลยละกัน โอเคคุณผู้ชมสำหรับตอนตีสองเดี๋ยวมาดูกันว่าจะมีผลอะไรมาขายใน party shop นะ Let's go เฮ้ย เย็ดเค เอาเรื่องอยู่นะครับคุณผู้ชม ก็คือมีผลพระมาขายผลแสงแล้วก็ผลผลดอนั่นเองนะ หรือว่าผลประตูนะ คือสามผลนี้ผมว่าถือว่าตึงอยู่นะครับคุณผู้ชม ก็คือผลพระนี่คือเอาไว้ฟาร์มได้เลยนะสำหรับคนที่แบบต้องการผลพระนะสำหรับผู้เล่นใหม่ถ้าเกิดว่าคุณมี confetti ครบเจ็ดร้อยนี่ก็คือแบบได้ผลพระไปฟาร์มแบบชิลๆเลยนะ โอเคสำหรับตอนตีสองก็ถือว่าเป็นผลที่ดีอยู่นะ ถือว่าตอนกลางคืนนี่ออกผลดีเยอะอยู่นะคุณผู้ชม เดี๋ยวเจอกันตอนตีสามโอเคครับคุณผู้ชมตอนนี้ก็เป็นเวลาตีสามห้าสิบเจ็ดนาทีนั่นเองนะครับ ซึ่งอีกสามนาทีมันจะรีแล้ว กูเกือบตื่นไม่ทันนั่นเองนะคุณผู้ชม เดี๋ยวมาดูกันว่าร้านค้า party shop จะขายอะไรนะตอนตีสามนะ โอ้โห จัดเข้าให้ครับ มีผลไฟผลกิโล แล้วก็ผลความมืดนะผมผล dark นั่นเองนะสามผลนี้ก็ถือว่าธรรมดาพื้นๆนะผม ถือว่าไม่ rare เท่าไหร่นะ ก็ถือว่ายังเกลืออยู่นะครับ เดี๋ยวไปรอดูตอนตีสี่เลย ซึ่งอีกไม่กี่นาทีนั่นเองนะคุณผู้ชมสองนาทีกูก็หลับได้ ขอไปหลับแป๊บ โอเคคุณผู้ชม ตอนนี้ก็เป็นเวลาตีสี่ห้าสิบเจ็ดนั่นเองนะคุณผู้ชม คือตอนนี้กูเริ่มเบลอละ หลังจากที่อดหลับอดนอนมานานเกินไปละ เกือบตื่นไม่ทันนะครับ อืม อีกสามนาทีก็คือตีห้าละ คือแบบถ้าพลาดไปนาทีเดียวนี่ก็คือจบเลยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็คือกูจะไม่ได้ลงนั่นเองนะ แต่ว่าอย่าพูดพร่ำทำเพลงครับ เหลือเวลาไม่มาก ขอเข้าไปดูใน party shop เลยละกัน นี่ตอนนี้ตีสี่นะ เฮ้ย ผล gravity ขายคุณผู้ชม ถือว่า rare อยู่นะ ก็คือผลหลักล้านนะ คือแบบผลแดงอ่ะ เออ มันเป็นผลแดงเลยนะสำหรับ gravity นะ ส่วนน้ำแข็งกับผล spin ก็เฉยๆนะผม ส่วน gravity ก็ถือว่าตึงอยู่นะ ยิ่งดึกยิ่งได้ผลดีนะคุณผู้ชม ไม่รู้จริงเปล่า แต่กูรู้สึกว่ามันได้ผลดีขึ้นเรื่อยๆนะ เดี๋ยวมาดูกันว่าตีห้ากูจะตื่นทันไหม คลิปนี้สรุปแล้วคนดูไม่ได้มาดูว่ามีผลอะไรมาขาย แต่คนดูมาดูว่ากูจะตื่นทันหรือเปล่า โอเคสำหรับสองนาทีตีห้าก็ช่างมัน แต่กูขอตัวไปนอนก่อน แล้วเจอกันตอนตีห้าไปละ โอเคคุณผู้ชมหลังจากที่ผ่านไปประมาณหนึ่งชั่วโมงเต็มนะคุณผู้ชม ตอนนี้เป็นเวลาตีห้าห้าสิบเก้าไอสัตว์จะทันไหมนี่ รีบไปดูก่อนเลยคุณผู้ชม party shop ทันไหมเนาะทันไหมเนาะโอ้เกิน ดูครับผลมาขายนึกว่าจะตึงยิ่งดึกยิ่งเช้านี่คือแบบได้แต่ผลเกลือๆนะครับก็คือมีผลแมกมาผลไฟผลกิโลคือแบบเกลือโอเคคุณผู้ชมเหลืออีกหนึ่งนาทีใช่ปะเดี๋ยวผมจะไม่ทำการนอนแล้วนะคือแบบอีกหนึ่งนาทีมันก็จะรีเลยใช่ไหมเดี๋ยวผมรอดูอีกรอบหนึ่งนะ เมื่อไหร่จะรีแล้ว เฮ้ย what the fuck เอาเรื่องคุณผู้ชมตอนนี้ก็เป็นเวลาหกโมงตรงนั่นเองนะคุณผู้ชมคือตอนนี้หกโมงตรงก็คือมีทั้ง Party Hat นะครับผมก็เป็นหมวกโบนัส อี เอ็กซ์ พี Stat นะก็คืออันนี้ก็ตึงอยู่นะแต่ว่าที่ที่ตึงกว่านั้นก็คือผลมังกรขายครับคุณผู้ชมใช้ทั้งหมดเก้าร้อยนะคุณผู้ชมถ้าใครมี confetti ถึงก็เอามาแลกกันได้นะคุณผู้ชมแต่ว่ากว่าจะลงคลิปนี้ก็คงจะข้ามวันไปแล้วล่ะถือว่าตึงอยู่นะมีผลมังกรมาขายบาร์กี้แล้วก็ผลนกนะครับก็คือถือว่าได้อยู่นะสำหรับผลมังกรโอเคครับคุณผู้ชมสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ได้ทำการทดสอบให้ดูแล้วผมสำหรับตั้งแต่เที่ยงคืนถึงหกโมงเช้านะผมคุณผู้ชมคิดว่าทั้งหมดนี้นะครับผมตั้งแต่เที่ยงคืนถึงหกโมงเช้าเนี่ยที่แอดมินจัดผลเอามาขายให้ถือว่าตึงพอไหมแต่ว่าถ้าเกิดไม่ตึงนะผมก็ไม่แนะนำให้ทำตามนะจริงๆก็มันเป็นการสุ่มนะครับคุณผู้ชมก็คือไม่แนะนำให้มาทำตามแบบนี้นะผมจริงๆที่ผมบอกว่าไปนอนก็คือกูยังไม่ได้นอนนั่นเองนะครับกูก็แค่บอกว่าไปนอนแต่จริงๆก็ไปเล่นมือถือไปหาอะไรดูนะครับผมแล้วก็มาคอยอัดทีละชั่วโมงชั่วโมงนะครับซึ่งเป็นการอดหลับอดนอนก็ไม่ดีต่อสุขภาพนะครับก็วิธีนี้นะครับผมไม่แนะนำให้ทำตามนะผมผมแค่มาสาธิตให้ดูนะครับว่ามันคุ้มหรือไม่คุ้มแต่จริงๆมันอยู่ที่การสุ่มของแอดมินนะครับก็คือมันไม่เกี่ยวกับเวลาไม่ว่าจะตอนเช้าหรือตอนกลางคืนนะผมผมว่ามันไม่เกี่ยวนะแต่ที่คนบอกว่าดึกๆได้ผลดีอ่ะกูจะบอกอะไรให้ปะพวกมึงคิดไปเองไอ้เหี้ยตามนั้นแหละครับก่อนจากกันไปนะครับก็ขอฝากร้านหน่อยละกันโอเคผู้ชมสำหรับใครที่ไม่ได้รหัสแต่อยากมีรหัสเล่นนะผมแนะนำเลยนะครับผมร้าน เอส ที เค Shop นะผมเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนี้นะคุณผู้ชมก็ไปหาซื้อกันได้นะผมราคาเริ่มต้นอยู่ที่สามสิบห้าบาทนั่นเองนะคุณผู้ชมก็คือไก่ตันสุ่ม สามถึงห้า หมัดนะมีผลตื่นแล้วก็สุ่มดาบนะราคาถูกนะผมสามสิบห้าบาทก็คือการันตีได้หนึ่งรหัสเลยนะครับส่วนรหัสตึงๆเทพๆก็มีนะครับผมก็เป็นไก่ตันผลเสือดาบคู่แล้วก็บวกหมัดก๊อตนะผมราคาอยู่ที่สองร้อยห้าสิบบาทนะส่วนรหัสอื่นๆนะผมก็จะเอามาทยอยเติมลงเรื่อยๆนะครับผมสำหรับใครที่สนใจอยากจะได้รหัสก็แนะนำเลยนะครับผม เอส ที เค Shop นะผมเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนี้นะโอเคครับสำหรับคลิปนี้พี่ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าไปแล้วครับบ๊ายบาย